ฮ่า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  มีความสุขมีความสุขเหลือเกิน ไม่อยากจะเชื่อว่าข้าจะเจอสหายดื่มเช่นท่านในการเดินเรือครั้งนี้ เป็นเกียรติสำหรับข้ายิ่งนัก ไม่เลย เป็นข้าเองที่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่สามารถช่วยเหลือท่านราชันสงครามที่มีความสำคัญต่อท่านหญิงของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ แถมข้ายังได้มาดื่มกับท่านอีก อ่า ตัวข้ารู้สึกปลื้มปริ่มยิ่งนัก หัวหน้ากลุ่มเดินเรือพ่อค้าสวรรค์ มายอนมูล ในกังโฮของข้าหากเรามีความคิดเหมือนกันและได้ร่วมดื่มกันเราจะกลายเป็นสหายสนิท เอาล่ะ ดื่ม ท่านมัก ไม่ต้องมามองข้าเช่นนั้นท่านก็ดื่มด้วยกันสิ ขออภัยจริงๆ ข้าก็อยากจะดื่มกับพวกท่าน แต่ด้วยสภาพร่างกายของข้านั้น อ่า จะเป็นอะไรไปเล่ามันก็แค่เหล้าสมุนไพรเอง แค่จอกเดียว ใช่สิท่านก็ด้วยท่านราชันสงคราม ควรดื่มด้วยกัน หืม ไปไหนแล้วนะ พวกนั้นเป็นใครกัน เหมือนกำลังสอดแนมเรือลำนี้ หรือข้าคิดมากเกินไป เมื่อขู่ เห็นท่านกำลังมองไปที่แม่น้ำแยงซีอย่างเหม่อลอยเหมือนกำลังคิดบางอย่างอยู่สินะขอรับ ท่านดูเหมือนกำลังตื่นตัว นั่นเป็นเพราะคนบนเรือประมงกำลังสอดแนมเรือลำนี้ใช่ไหม ท่านคิดเห็นเช่นไรล่ะ ข้ามั่นใจว่าความกังวลของท่านนั้นดูมีเหตุผล คนพวกนั้นไม่ใช่ชาวประมงธรรมดาหรอก บางทีพวกเขาอาจจะเป็นมือสังหาร หรือไม่ก็เป็นโจรสลัด อะไรนะ กะ เกิดอะไรขึ้น เหมือนเรือกำลังชนกับอะไรสักอย่างหรือว่าเป็นหิน เป็นไปไม่ได้ บนเส้นทางนี้ไม่มีทางที่จะมีก้อนหินไปได้ หรือว่าจะเป็นฝีมือของหน่วยสังหารจากตระกูลนำกุง ไอ้เวรพวกนั้นมันเป็นใคร อะไรคือความสามารถที่โดดเด่นของเจ้ากัน ทั้งที่เจ้ามีบุคลิกอ่อนแอเช่นนี้ จะกวัดแกว่งดาบที่แข็งแกร่งออกมาได้อย่างไร แกมันคนไร้ประโยชน์ บังอาจทำให้ชื่อเสียงของอาจารย์เสื่อมเสียครั้งแล้วครั้งเล่าและยังถูกสหายของตนปฏิบัติเยี่ยงหมูหมา ข้าคิดที่จะดึงดาบออกมาจากฝักทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ แต่ร่างกายของข้ากลับไม่ขยับตามใจ เออ ดาบได้โปรดหนีไป อา เป็นนักดาบที่ไม่สามารถใช้ดาบได้ เจ้าทำให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาแล้ว อา อา
เอ๊
เจ้ากำลังลังเลสิ่งใดอยู่ ตัวเจ้าน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าควรต่อสู้เช่นไรหากนั่นเป็นดาบที่หลอมรวมกับร่างกายและจิตวิญญาณของเจ้า ไอ้บ้าเอ่ย ตรงนี้มีรูอีกแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรือเราจะถูกน้ำทะลักเข้ามาแน่ ทุกคนช่วยกันอุดรูนั้นเดี๋ยวนี้ ผู้ขู่ เรือเป็นอะไรไหม ข้าไม่รู้ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ทั้งที่ข้าก็ตรวจสอบเส้นทางเดินเรือแล้ว แถวนี้ไม่มีหินโสโครก หัก หัวหน้า มันไม่ใช่หินขอรับแต่มันเป็นโซ่ โซ่พวกนี้ทำให้เรือของเราเกิดความเสียหายครับ โซ่งั้นหรอ ไอ้สารเลว นั่นมันเป็นวิธีของพวกนกสู มันชอบใช้สำหรับปล้นเรือ แต่ว่าพวกนั้นมันหยุดปล้นไปตั้งหลายปีก่อนแล้วไม่ใช่หรือตั้งแต่พวกมันรับภาษีเดินเรือนะ เอาแล้วไง ฐานที่ตั้งกลุ่มนกซูเป็นหนึ่งในป้อมปราการสิบแปดแห่งแม่น้ำแยงซีซะด้วย และฐานที่ตั้งสิบแปดก็ทำข้อตกลงกับตระกูลนำกุงมาอย่างยาวนาน ในที่สุดข้าก็เข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว ผู้ขู่ อุดรูน้ำพวกนี้ซะ ข้าจะขึ้นไปจัดการพวกโจรกระจอกด้านบน เกิดเรื่องใหญ่ซะได้ หากฐานที่ตั้งนกซูแห่งแม่น้ำแยงซีได้เคลื่อนพลละก็ จะมีคนหลายพันคนอยู่ที่นี่ ไม่ว่าราชันสงครามจะแข็งแกร่งขนาดไหนมันคงเป็นเรื่องยากที่เขาจะต่อสู้กับคนจำนวนมากติดต่อกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อสู้กันบนเรือที่กำลังอยู่บนน้ำ ราชันสงคราม ไม่เป็นไรใช่ไหม มีเรือสองลำ ไม่ใช่ ด้านหลังอีกลำทั้งหมดเป็นสามเรือ นี่ข้าโล่งใจกับจำนวนเรือแค่นี้เนี่ยนะ นั่นเป็นเพราะฐานที่ตั้งนกซูอย่างเคลื่อนพลได้ไม่เต็มที่ ท่านไม่เป็นอะไรนะ ชายผู้นี้ ดูเหมือนเรือพวกนี้จะเป็นฐานที่ตั้งนกซูแห่งแม่น้ำแยงซีนะ เป็นกลุ่มโจรสลัดที่ไม่ได้ปล้นเรือสินค้ามาเป็นสิบปีแล้วทกมูจองไอ้บ้านั่นเป็นเสาหลักของกลุ่มนกซูมีบุคลิกค่อนข้างหยาบคาย ที่จริงแล้วกลุ่มนกซูเป็นหนึ่งในกลุ่มของฐานที่ตั้งสิบแปดแห่งแม่น้ำแยงซี ไอ้พวกเวนนั่น เออ พวกนั้นคงเกี่ยวข้องกับกองทัพห้ามังกรอย่างนั้นใช่ไหม ข้าคาดการได้เล็กน้อย ถึงอย่างนั้นตัวข้าก็ยังรู้สึกโล่งใจ ตัวข้าได้ยืนยันแล้วว่าพวกนั้นเป็นศัตรูที่ต้องกำจัดเพราะงั้นข้าจะได้ไม่ต้องมารู้สึกผิดหรือเสียใจกับคนพวกนี้ อีกอย่าง ข้าไม่สนว่าจะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพห้ามังกรหรือฐานที่ตั้งสิบแปดแห่งแม่น้ำแยงซี ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม ชายผู้นี้บอกว่าไม่หวาดกลัวกองทัพห้ามังกรหรอ เขาเป็นใครกันแน่ ฆ่าพวกมันที่มาขวางทางเราให้หมด ข้าขอเตือน หากยังคิดที่จะต่อสู้กับข้า ต้องเอาชีวิตมาเดิมพัน นั่นมัน อะไรนะ การเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวบนฝ่ามือ ก็มีคนตายหนึ่งคนแล้วหรือ เหมือนเทพเจ้าแห่งความตายที่กำลังไล่สังหารคนบาปเพื่อเอาเลือดมาล้างแผ่นดิน เป็นไปได้ยังไงที่จะมีคนโหดร้ายเช่นนี้ ตกใจละสิ เพราะว่ากลัวพลังของชายผู้นั้นใช่หรือไม่ ดูท่าเจ้าคงจะเพิ่งเคยมาเยือนกังโฮครั้งแรกใช่ไหม เจ้าคิดว่าชายผู้นั้นมากังโฮครั้งแรกเมื่อไหร่ ประมาณสองเดือน ผู้ที่มีการเคลื่อนไหวบนฝ่ามือที่ไม่ชัดเจนและทักษะการต่อสู้ที่สามารถทำลายล้างได้ทุกอย่างเช่นเขา เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้สองเดือน เป็นเจ้าจะไม่ตกใจหน่อยหรือ แถมเขายังเด็กอยู่เลย ไม่น่าถึงสามสิบด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาก็ไม่เคยลังเลสักครั้งที่ต้องต่อสู้กับคนพวกนั้น เพื่อปกป้องสิ่งล้ำค่าและ ไม่ว่าอะไรชายตรงหน้าก็สามารถต่อสู้กับคนทั้งโลกได้ มันยังเร็วเกินไปที่ข้าจะด่วนสรุปเรื่องนี้แต่เจ้าก็ไม่ต่างจากเขาเลยสักนิด ทักษะและความสามารถของเจ้าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่น่าเสียดายที่เจ้าตัดสินใจที่จะละทิ้งความสามารถของตัวเอง ดาบเล่มนี้ทำให้ข้าได้มาเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์จองนำ ดาบที่ข้าสาบานว่าจะใช้เพื่อผลประโยชน์ของโลกใบนี้ เจ้าไม่มีสิ่งล้ำค่าที่อยากปกป้องงั้นหรือ หากไม่มี เจ้าก็ถือว่าตัวเองเป็นสิ่งล้ำค่าไปก่อนสิ และจงกวัดแกว่งดาบนั่นเพื่อตัวเจ้าเอง เพื่อตัวข้า กวัดแกว่งดาบนั่นไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของโลกใบนี้แต่เพื่อประโยชน์ของตัวข้างั้นหรือ เพื่อสิ่งล้ำค่าที่ข้าสมควรปกป้อง ว้าฮ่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 าจะยอมตายในเปลวเพลิงของข้า หรือจะยอมจมน้ำตายเลือกมาสักอย่างเลย มา ไม่นะ ไฟพวกนี้มัน อา อา ใช้ไฟโจมตีงั้นหรือ ตอนแรกอยากให้พวกเราจมน้ำตายแต่ตอนนี้กลับจะเผาพวกข้าทั้งเป็น เออ คิดว่าข้าจะยอมให้มันเกิดขึ้นหรอ กองทัพปืนใหญ่สวรรค์ อาสนีบาต อา ท่านราชันสงครามอย่าทำแบบนั้น สหายข้า แม้ว่าตัวข้าจะรู้ว่าที่ท่านทำก็เพื่อจะช่วยสกัดเปลวไฟ แต่ทุกคนที่นี่จะจมน้ำตายก่อนที่ไฟจะดับนะเฮ้ย ท่านอาวุโสช่วยอะไรข้าหน่อย ฮะ ให้ช่วยอะไร ส่งข้าไปที่เรือของพวกนกสูที จัดการพวกมันเสร็จแล้วข้าจะรีบกลับมา แน่นอนว่าเจ้าต้องกลับมา ไปทำให้พวกมันได้รู้ซึ้ง ว่าเป็นแค่กลุ่มโจรกระจอกกระจอกอย่าได้มาแหยมกับพวกเรา ยะ ราชันสงครามมาทางนี้แล้ว ทุกคนระวัง กองทัพปืนใหญ่สวรรค์ อาสนีบาต เสร็จไปหนึ่ง อา โฮ เฮอ นี่ข้าเก็บพวกมันไปหมดหรือยัง ไม่หมด ยังเหลืออีกหนึ่งลำ นี่มัน เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เลยสักนิด แม้จะเห็นด้วยตาตัวเองแต่มันก็ยากที่จะเชื่อเหตุการณ์ตรงหน้า นี่ไอ้หนุ่ม อย่ามัวแต่ยืนบื้อสิถ้าไม่คิดจะทำอะไรก็มาช่วยข้าเร็ว ยังมีโจรอีกมากนะที่เราต้องจัดการ ท่านผู้เฒ่า ส่งข้าไปที่นั่นทีขอรับ โห เจ้าตัดสินใจได้แล้วเหรอ จิตใจของเจ้าไม่มีความลังเลอีกต่อไปแล้วใช่ไหม ถ้างั้น เรือลำนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของชายแก่เช่นข้าเถอะ ไปเลย ฮิฮิ เพราะว่ายังเด็กอยู่หรือเปล่านะ สะกิดนิดสะกิดหน่อยก็จุดติดง่ายเช่นนั้น